วันนี้อาจารย์ทยามีข่าวมาแจ้งให้พวกเราทราบนะ หลังจากที่อาจารย์ทยาเปิดคอร์สสอนพวกเราเรียนทำ Print on Demand ไปแบบฟรีๆ เพลินๆกันแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มีคำถามเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็อาจารย์ทยาไม่มีเวลามาตอบคำถามนะ เนื่องจากว่าเราก็มีภารกิจอะไรของเราใช่ไหม ทีนี้มีเพื่อนบางคน request อาจารย์ทยามา อาจารย์ช่วยสอนแบบ face to face แบบตัวต่อตัวจับมือทำอะไรอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าบางทีทำไปมันก็ติดขัดติดขัดแบบว่า เฮ้ย อันนี้มันไม่ขึ้น ทำไมทำแล้วหน้าจอไม่เหมือนอาจารย์ทยาเลยนะอาจารย์ทยาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะ พวกเราก็มาเจอกันสิจ๊ะ มาเจอกันมาเรียนกันนะคะ อาจารย์ทยาจัดคอร์สนี้ Exclusive พิเศษเลยนะคะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น เราจะมาเจอกันนะคะ ในวันที่วันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อะค่ะ แล้วถ้าใครทำไปแล้วมีคำถามติดขัดอะไรเนี่ย ถามได้หมดทุกอย่าง อาจารย์ทยาจะเอาความรู้ทุกอย่างที่อาจารย์ทยาได้รับมาจากเพื่อนชาวอเมริกันของเรานะ เทคนิคอะไรของเสริมอะไรที่เขามีเพื่อจะเพิ่มออเดอร์เพิ่มยอดอะไรแบบนี้ จะเอามาจัดให้ทุกคน ขออย่างเดียวรับให้ไหวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครมีคำถามอะไรทำไปแล้วเนี่ยติดขัดอะไร ถามได้หมดนะคะ วันนั้นก็จะมีเพื่อนๆเรามาช่วยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคอร์สนี้นะคะ อ่ะบอกนิดนึงนะคะ ในคอร์สนี้อาจารย์ทยาทำเป็นฟอร์มข้างล่าง ให้พวกเราทำ survey แล้วก็ถ้าใครพร้อมที่จะโอนเงินก็โอนเข้ามาจองที่นั่งได้เลยนะคะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น สำหรับสถานที่เรียนนะ อาจารย์ทยาคิดไว้เนาะ อาจารย์ทยาอยู่ระยอง แต่ว่าจะเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้พวกเราไปสอนที่กรุงเทพนะ เพื่อนๆจะได้สะดวกมาเจอกันนะคะ แล้วสถานที่เป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ก็จะมีอาหารการกินอะไรเพื่อเพื่อเพิ่มพลังสมองให้พวกเราได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่นะ ก็ไปเจอกันนะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ เสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ก็มาเจอกันนะคะ อาจารย์ทยาจะเพิ่มพลังเตรียมพลัง แล้วก็นอกจากเรื่อง POD แล้วเนี่ย มีแรงเสริม ทำยังไงให้เรามีภูมิคุ้มกันไม่เหนื่อยล้าไม่อ่อนล้าไปซะก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเราเพื่อจะได้ขาย Print on Demand ของเราได้นะคะ ก็เจอกันค่ะ วันที่ เจ็ด นะทำ survey นี้แล้วก็พร้อมก็โอนเงินได้เลย แล้วไปเจอกันค่ะ บ๊ายบาย